คารม กังวลการแสดงออกของพรรคก้าวไกล และผู้สนับสนุนอาจละเมิดอำนาจศาล คารมเผยกังวลต่อการแสดงออกของสมาชิกพรรคก้าวไกล และกลุ่มผู้สนับสนุนพรรคก้าวไกล ที่แสดงออกทั้งในและนอกสภาเกรงว่าอาจเป็นละเมิดอำนาจศาล วันนี้ 4 สิงหาคม 2567 นายคารมพลพระกลางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าจากการที่ศาลรัฐธรรมนูญได้กำหนดให้วันที่ 7 สิงหาคม 2567 เป็นวันนัดฟังคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญต่อกรณีกกต.ยื่นคำร้องให้มีการยุบพรรคก้าวไกลตามคำร้องของคุณธีรยุทธ์ สุวรรณเกษรกรณีการหาเสียงแก้ไขมาตรา 112 ประมวลกฎหมายอาญานั้น นายคารมกล่าวว่าต้องยอมรับว่าไม่เคยมีปรากฏการณ์ที่พรรคการเมืองใดที่กล้าท้าทายสถาบันพระมหากษัตริย์แบบพรรคก้าวไกลเราทราบดีว่าพรรคก้าวไกลนั้นก็มาจากพรรคอนาคตใหม่ก่อนนี้มีเพียงพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยเท่านั้นที่เคยเป็นปฏิปักษ์ต่อสถาบัน เป็นที่รับทราบกันทั่วไปว่าคนของพรรคก้าวไกลทั้งในและนอกสภาว่ามีการกระทำที่ทำให้คนอาจเข้าใจว่ามีลักษณะอาจเป็นการบ่อนเซาะทำลายกัดกร่อนสถาบันต่อแบบมีนัยสำคัญเป็นขั้นตอนทั้งนี้คนของพรรคก้าวไกลในสภาได้ใช้สถานะความเป็นฝ่ายนิติบัญญัติพยายามจะแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา 112 ซึ่งเป็นรั้วป้องกันสถาบันเพื่อให้สามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนความคิดริเริ่มแบบนี้หลายคนสงสัยว่าเป็นความคิดริเริ่มที่ถูกหรือผิดสร้างสรรค์หรือทำลายกับสถาบันต่อเพราะแม้คนธรรมดาก็ยังมีมาตรา 326 ปอ. เป็นกฎหมายป้องกันสิทธิส่วนบุคคล นายคารมกล่าวต่อไปว่าก่อนที่ศาลจะมีคำวินิจฉัยสังคมจับตาคนของพรรคก้าวไกลว่ามีการแสดงออกอย่างไรการที่มีการแสดงละครนอกศาลรัฐธรรมทำนองว่าศาลรัฐธรรมนูญไม่มีอำนาจยุบพรรคการเมืองจะถูกยุงไม่ได้ถ้าประชาชนไม่เลือกพรรคนั้นจะถูกยุบเองกรณีการกระทำดังกล่าวหากเป็นคดีอยู่ในกระบวนการของศาลยุติธรรมและคดีกำลังพิจารณาการแสดงละครดังกล่าวหรือการแสดงออกต่อการพิจารณาคดีของศาลแบบนี้อาจเข้าข่ายละเมิดอำนาจศาลได้นอกจากนั้นยังมีสสของพรรคการเมืองบางพรรคที่เป็นเครือข่ายของพรรคก้าวไกลส่งข้อความผ่านไปถึงต่างประเทศให้เข้ามาจับตาการวินิจฉัยคดียุบพรรคของศาลรัฐธรรมนูญว่าไม่เป็นสากล ซึ่งแปลเป็นอย่างอื่นไม่ได้ว่านี่คือการเอาสถาบันต่างประเทศทั้งที่เป็นเพียงกรรมาธิการเล็กๆตามชื่อเมืองเมืองหนึ่งแต่นำมาใช้ในทำนองกดดันศาลในความคิดของผมที่เป็นนักกฎหมายไม่ว่าศาลรัฐธรรมนูญจะคิดอย่างไรต่อกรณีที่มีสส พรรคฝ่ายค้านที่กระทำแบบนี้แต่นี้คือการไม่เคารพองค์กร ศาลที่ทำหน้าที่ตามกฎหมายคนที่เป็นสส ต้องเข้าใจระบบการพิจารณาของศาลว่ามีขอบเขตอำนาจอย่างไรแต่ถ้าทราบแล้วยังแสดงออกในลักษณะดังกล่าวอาจแสดงถึงเจตนาที่จะนำองค์กรต่างประเทศเข้ามากดดันศาลซึ่งเป็นเรื่องอันตรายอันที่จริงการยุบพรรคการเมืองนั้นโดยหลักการแล้วถ้าพรรคการเมืองไม่ทำผิดกฎหมายการยุบพรรคการเมืองก็ไม่ควรเกิดขึ้นเหมือนที่ศาลก็ไม่ควรตัดสินจำคุกหรือประหารชีวิตคนที่ไม่ได้กระทำผิดนายคารมระบุตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมว่าด้วยพรรคการเมืองพุทธศักราช 2560 มาตรา 92 บัญญัติเรื่องการยุบพรรคการเมืองไว้ 4 กรณีดังนั้นกกต.จึงมีสิทธิยื่นยุบพรรคการเมืองได้โดยเฉพาะ 1 และ 2 นั้นเป็นเรื่องการกระทำของพรรคการเมืองที่เข้าข่ายล้มล้างการปกครองต่อเป็นเรื่องการทำการเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองซึ่งแทบไม่มีพรรคการเมืองไหนเคยทำประเด็นมีว่าเมื่อมีการยุบพรรคการเมืองสมาชิกพรรคการเมืองซึ่งไม่ใช่กรรมการบริหารพรรคสามารถย้ายเข้ายังไปสังกัดพรรคใหม่ได้ซึ่งคนของพรรคก้าวไกลก็ทราบดีและผมเชื่อว่ามีการตั้งพรรคไว้รอแล้วหากศาลรัฐธรรมนูญไม่กล้ายุบพรรคการเมืองหากพรรคการเมืองทำผิดกฎหมายทั้งที่กฎหมายให้อำนาจไว้เพราะกลัวความกดดันกลัวกระแสสังคมที่เขาสร้างขึ้นหรือกลัวสายตาต่างประเทศที่มองมาที่เราต่อไปอาจเกิดปรากฏการณ์ให้ พรรคการเมืองหาเสียงแบบไม่รับผิดชอบต่อบ้านเมืองต่อสังคมอาจมีการหาเสียงแบบให้แบ่งแยกประเทศไทยอาจหาเสียงให้ยกเลิกสถาบันกษัตริย์อาจหาเสียงแบบให้เด็กไม่ต้องเคารพพ่อแม่อาจหาเสียงแบบไร้ความรับผิดชอบออกนโยบายที่เป็นอันตรายต่อระบบเศรษฐกิจสังคมบ้านเมืองแล้วใช้กระแสคนบางกลุ่มมากดดันให้ศาลไม่กล้ายุบพรรคที่กระทำแบบนี้กรณีแบบนี้เชื่อประเทศไทยจะวุ่นวายแน่นอนตนเองเชื่อว่าวันที่ 7 สิงหาคมเป็นวันระพีวันบิดาแห่งกฎหมายไทยมั่นใจการตัดสินของศาลจะมีข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายรองรับอย่างมีเหตุมีผลเป็นที่ยอมรับของสังคมแน่นอนนายคารม ย้ำ